รีวิว Mazda สอง นะครับ ตัว Skyactiv Diesel หนึ่งจุดห้า ซี ซี นะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยน ตัว ดี พี เอฟ นะครับ เปลี่ยนชุด ดี พี เอฟ ก็คือตัวนี้ครับ อันนี้คือหน้าตาของกล่อง ดี พี เอฟ นะครับ ไว้ burn ค่าเขม่า นะครับ ตัวนี้คือเล่มปีกผีเสื้อนะครับ อันนี้ยกเลิกด้วย ไม่ใช่เล่มปีกผีเสื้อโทษทีครับ อันนี้เป็นตัว อี จี อาร์ นะครับ อี จี อาร์ ผมยกเลิกโดยการปิดแผ่นนะครับ อี จี อาร์ คือตัวนี้นะครับ ติดตั้งตรงนี้นะครับ ใช้การติดตั้งแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเป็นปลั๊กนะครับ ตอนนี้รันเครื่องอยู่นะครับ รีโมทจูนใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เป็น header ที่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ไม่ได้เอา cat ออกนะครับ จะรู้ได้ไงว่าตัว ดี พี เอฟ เนี่ยปิดถาวรนะครับ อันนี้ รันเครื่องอยู่นะครับ ไฟลุกเครื่องไม่โชว์นะครับ อันนี้จูนใช้งานนะครับ คันเร่งไฟนิดหนึ่งนะครับ จะรู้ได้ไงว่าตัว ดี พี เอฟ มันปิดถาวรนะครับ เข้ามาดูในตัวค่า Data ของตัวดีเซลนะครับ ดี พี เอฟ Filter ตัวนี้นะครับ มันจะกลายเป็น off นะครับ แล้วตัวไอตัว ดี พี เอฟ <coughs> อ่า indicator ตัวนี้มันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตัว อี จี อาร์ นะครับ ตัวนี้คือเรายกเลิกไปแล้วก็คือศูนย์โวลต์นะครับ อันนี้คือจะรู้ว่า มันปิดได้จริงนะครับ โอเค เราเข้ามาดูโค้ดกันครับ ไม่มีโค้ดโชว์นะครับ เมื่อกี้ถอดปลั๊กออกหมดแล้วนะครับ ชุด ดี พี เอฟ ก็ได้ถอดทิ้งไปแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าลองใช้งานดูนะครับ แบบจูนทั่วไปครับผม นี่เบรกมือครับเอาลง เอาไปวิ่งมาแล้วนะครับ วิ่งทดสอบมาเรียบร้อยนะครับ เด้งได้ปกตินะครับ ไฟไม่เด้งไม่โชว์นะครับ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ